สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv มาคุยกันหลังเกมสักเล็กน้อยหรือเปล่าเพราะว่าผมคุยไปแล้วในช่วง ระหว่างเกมเนาะเอออันนี้ก็มาคุยเสริมนิดหน่อยแล้วก็อัปเดตผล การแข่งขันด้วยเนาะสำหรับฟุตบอลเจลีกนั่นเองเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับผมก็ ผมทายถูกสองคู่นะแล้วก็ทายผิดหนึ่งคู่เนาะเออที่จริงอ่ะเกือบจะทายถูกสามคู่แล้วนะท่านผู้ชมครับ ก็เออ ซัปโปโรมาเพลี่ยงพล้ำในช่วงท้ายเกมนะครับผมนำอยู่ดีๆอ่ะท้ายเกมแม่งโดนโดนเหมือนโดนตอนโดนเซนไดยิงเลย ลูกนั้นอะลูกแรกอะนะครับผมเหมือนโดนเซนไดยิงเลยอ่ะสำหรับผลการแข่งขันเจลีกนะครับผมก็ซางันโทสึก็เสมอกับ ชิมิสึไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้มุ้ยได้ลงตัวจริงนะครับผมแล้วก็ถูกเปลี่ยนในนาทีที่หกสิบ หกสิบเอ็ดนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเออถูกเปลี่ยนออกดูจากไทม์ไลน์นะฮะ ก็ อย่างอย่างที่เห็นแหละครับผมก็ถ้ายิงตรงตรงกรอบนะเป็นตุงเลยนะสำหรับชิมิสึเนี่ยนะครับผมก็อุตส่าห์นำแท้ๆนะนำไปก่อนนำเจ้าบ้านซากันโทสึไปก่อนแต่ก็ผมก็วิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยมีโอกาสเสมอสูงก็เสมอจริงๆด้วยนะครับผมก็ คู่นี้ก็เดาถูกไปนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสสถิติของมารินอสค่อนข้างจะข่มโยโกฮาม่า เอฟ ซี พอสมควรผมก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็ โยโกฮาม่าก็ชนะจริงๆด้วยนะคู่นี้ก็ทายถูกเหมือนกันนะครับผม ก็ชนะไปถึง สี่ศูนย์ เลยนะโอ้โหแม่ ถล่มแบบว่าถล่มทลายเลยนะครับผมอืมนะ วันนี้อุ้มธีราทรก็ได้ลงตัวจริงเหมือนกันได้ลงเต็มเกมด้วยนะครับผมไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ในส่วนของ ซัปโปโรนะครับผมซัปโปโรเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวนะครับก็ยิงนำไปท้ายครึ่งเวลาแรกนะก็รูปเกมก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้ pressing กันอะไรกันมากเท่าไหร่นะอาจจะมีเร่งเกมในช่วง ท้ายเกมของครึ่งหลังที่ เอฟ ซี โตเกียวต้องการเร่งเอาสกอร์นะครับผมก็ก็สำเร็จจนได้นะเออนะครับผมก็ตีเสมอจนได้นะครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเสมอสามนัดติดละนะตอนนี้นะก็ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเนาะแต่ก็เออ เสมอเยอะไปหน่อยเนาะหนักไปทางเสมอที่จริงจะชนะชนะอยู่แล้วพอเปลี่ยนเจชนาธิปออก ตัวที่จะโฮบอลหรือว่าตัวที่จะ โต้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าโดนการครองเกมในในแดนกลางอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า เอฟ ซี โตเกียวก็ดูเหนือกว่าในช่วงท้ายเกมเนาะหลังจากที่เปลี่ยนเจชนาธิปออกนะครับผมอืมนะครับทำให้แดนกลางอะไรเนี่ยตัวเชื่อมเกมอะไรอย่างเงี้ยตัวที่จะโต้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าขาดความน่ากลัวไปนิดนึงนะอาส่งดักลาส มาส่งตัวตัวใหม่ลงมาก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรเท่าไหร่นะที่จริงอาจจะนำห่างเป็น สองศูนย์ แล้วนะจังหวะที่ลูคัส โดน สอง สอง สองรอบนะเจแอสซิดไปครั้งหนึ่งนะ ครั้งหนึ่งที่แบบว่าหลุดไปทางกราบขวานี่แหละแต่ก็ไม่มีจังหวะยิงแล้วลูคัสอีกจังหวะหนึ่งที่หลุดเข้าไปแล้วนิ่งๆนะผู้รักษาประตูออกมาไวแล้วก็บล็อกไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจังหวะที่โดนยิงก็เหมือนลูกแรกที่โดนเซนไดยิงอ่ะเออพามาทางกราบ กราบซ้าย น่าจะเป็นสุงกะนะที่เป็นรับหน้าที่ในแนวรับฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายนะก็เป็นอย่างนั้นอะโล่งอย่างนั้นอะ โดนโดนตรงนั้นอะตลอดเลยนะครับผมโดนแทงมานะครับผมแทงมาหลุดมาแล้วจับบอลและบอลแรกของ เอฟ ซี โตเกียวดีมากแล้วก็ยิงอัดเข้าไปนะครับผมนี่ ซูกิโนะก็เซฟได้นิดนึงนะแต่มันก็ บอลมันก็แรงนะแล้วก็เข้าไปนั่นเองนะฮะก็มีเร่งเร่งช่วงท้ายเกมนิดนึงสำหรับ เอฟ ซี โตเกียวนะอืม ก็ได้ประตูก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองอะก็ทายถูกสองคู่นะผิดหนึ่งคู่ที่จริงแม่งเกือบนิดเดียวนะเกือบนิดเดียวผมจะทายถูกสามคู่แล้วด้วยซ้ำนะฮะก็โอ้โหถ้า เอฟ ซี ตัวเออถ้า ซัปโปโรไม่มาโดนท้ายเกมนั่นเองนะครับผมรูปเกมภาพรวมก็เออคู่ชิมิสึผมก็ไม่ได้ดูมากเท่าไหร่นะผมดูแล้ว ก็ยิงกันไม่ค่อยได้นะเออนะครับผมรูปเกมก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ผมมองว่านะทีมไหนก็แล้วแต่ที่จะไปเจอคาวาซากิฟอนตาเล่นี่น่ากลัวนะคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยเนี่ยชิมิสึนี่น่าห่วงมากเลยอาจจะโดนถึง อาจจะโดนมากกว่าสามลูกนะ ถ้าเจอคาวาซากิฟอนตาเล่นะน่ากลัวนะ ถ้าเป็นชิมิสึนะครับผมอ่ะก็ เอ่อไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คุยหลังเกมก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะมันมีประเด็นนิดนึงนะผมดูไลฟ์สดสยามสปอร์ตนะครับผม ก็ โอ้แต่แต่มีคนบ่นเรื่องเรื่องอะไรนะบอบูภาค เยอะมากเลยนะ คอมเมนต์อะคอมเมนต์โอ้โห เยอะเออคอมเมนต์อะเยอะมากเลยท่านผู้ชมไปย้อนดูได้นะ คอมเมนต์โดนโดนเยอะนะเออโดนบอบูอะโดนเยอะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะที่ผมเห็นคอมเมนต์กันเยอะมากเลยในในตอนไลฟ์สดอะไลฟ์สดของคู่ซัปโปโรนะเรื่องเรื่องการพากย์แล้วนะอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือการเรียกชื่อของเจเจบทรอยเจบทบทรอยนะผมส่วนใหญ่ผมจะอ่านชื่อว่าเจเจโบทรอยนะเจโบทรอยแต่แต่ ผมเห็นทั้ง อ่า ที่เป็นประเด็นก็คือว่า บอบูออกเสียงแล้วก็อีกคนนึงนะต้องใช่ไหมต้องออกเสียงด้วยอ่ะออกเสียงตามกันบดบดทรอยบดบดทรอยนะผมก็ไปสะกดใน YouTube เออในใน Google Translate เอ้ยมันก็อ่านอย่างนี้จริงๆนะ มันก็อ่านอย่างนี้จริงๆนะบดทรอยอ่ะเดี๋ยวผมอ่านออกเสียงให้ อ้าวได้ยินไหมเนี่ยเนี่ยนะ
Bothroyd.
เนี่ยนะ
Bothroyd. Bothroyd.
โบทโบทรอยมันมันจะขึ้นเสียงเสียงสูงก่อนโบทรอยโบทรอยอย่างเงี้ยโบทรอยมันจะมีตรอยอ่ะมันตรอยตตตมีลิ้นลิ้นอย่างเงี้ยตรอยตายเบิร์ตายอย่างเงี้ย
Bothroyd.
เจเบิร์ตายอย่างเงี้ยเจเบิร์ตายเดี๋ยวผมผมสะกดให้นะเจเจเบิร์ตรอยนะ เนี่ยนะอืม
J. Bothroyd.
เจเบิร์ตรอยนะเจเบิร์ตรอย
J. Bothroyd.
J J มันต้องมีเสียงอือในคอนะ J นะ J J อย่างเงี้ยเออถ้าออกเสียงถูกถูกนะ J J J เบิร์ตรอย
J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอย J เบิร์ต
J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอย J เบิร์ตรอยมันก็ทรอยนี่หว่า
J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอยดอยอ๋อมันจะมีเดหน่อยหนึ่งอะเดหน่อยหนึ่งอะนะ T H อ่ะ but but อ่ะที่มัน B O T H อ่ะ but แล้วมัน R O Y D ไง d d โอ้โหเสียงออกยากหน่อยนะ
J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอย J เบิร์ตรอย
J. Bothroyd. J. Bothroyd. J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอย J เบิร์ต
J. Bothroyd.
เบิร์ตเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยเบิร์ต
J. Bothroyd.
J เบิร์ตรอยอันนี้เสียงต่ำเนี่ย J เบิร์ตรอยถ้าออกเสียง J เบิร์ตรอย J เบิร์ตรอย นะถ้าได้เป็นเสียงเสียงเดียวล่ะ
Bothroyd.
เบิร์ตรอยอ๋อเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยอ่ะ เขาออกเสียงถูกละนะบอบูออกเสียงถูกละเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยบางคนก็เจไมไอเจไมลอยเจบัวลอยเจอะไรนะ เจโบ โบลอย เจโบลอยอะไรเงี้ยแต่ออกเสียงถูกละ
Bothroyd.
เบิร์ตรอยเบิร์ตรอยเบิร์ตรอยเพราะมันมีตัว R ตัว R เบิร์ตรอย J J ต้องต้องมีเสียง D เนี่ย J เบิร์ตรอยอ่ะอ่ะ
Bothroyd.
อ่ะอย่าไปล้อเขาอันนั้นเสียงเขาถูกออกถูกแล้วนะ นะ J เบิร์ตรอยอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นแนวขำขันไปเอ่อเห็นคอมเมนต์เล่นประเด็นนี้เยอะมากแล้วก็ในส่วนของประเด็นของการพากย์อ่ะเรื่องพากย์นี่ผมบอกผมผมไม่วิจารณ์แบบว่าเฉพาะเจาะจงนะผมผมพูดถึงภาพรวมของนักพากย์นักพากย์บอลวงการบ้านเรามากดีกว่าอ่ะพูดถึงประเด็นนี้ก่อน คืออย่างนี้ ผมสังเกตว่า เอ่อการพากย์บอลคนไทยเราอ่ะเออนักพากย์คนไทยเรา จะ ออกนอกเรื่องไป ซะเยอะเกินไปมันเป็นน้ำเกินไปอ่ะแบบว่าออก คือยังไงอ่ะพูดถึงสภาพบรรยากาศอะไรนู่นนี่นั่นประวัติสถิติอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเกมอ่ะคือมันเยอะเกินไปคือเท่าที่ผมสังเกตสังเกตที่ต่างประเทศเขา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 อะไรนะ เขาเขาพากย์บอลนะทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเองนะเกาหลีนี่พากย์มันนะผมไปดูในเคลีกอ่ะพากย์มันนะ ทั้งอเมริกาใต้นี่ไม่ต้องพูดถึงอะโคตรพ่อโคตรแม่ของการพากย์เลยนะแล้วก็ อังกฤษเองภาษาอังกฤษเอง commentary อ่ะ ของอังกฤษ อเมริกาใต้สเปนอะไรเนี้ย เอาของต่างประเทศดีกว่า ของต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะพากย์จังหวะเกม จังหวะเกมแล้วมันจังหวะเร้าจังหวะลุ้นอย่างเงี้ยโย เอาง่ายๆท่านผู้ชม เอาง่ายๆนะท่านผู้ชมลองไปดูไฮไลท์ในสยามสปอร์ตนะไฮไลท์สยามสปอร์ตที่เขาพากย์เป็นภาษาไทยนะแล้วลองไปดู Channel J League International อ่ะ J League ที่พากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะเฮ้ยมันคนละ feel เลยนะ คือมันคนละ feel เลยจริงๆ จังหวะยิงเหมือนกันอะแต่แต่ feel ในการลุ้นอะต่างกันมากเลย ของญี่ปุ่นเนี่ย อาซูโทอาซูโท เขาออกเขาออก passion ในการพากย์อะ เออเดี๋ยวค่อยมาพูดกันเนาะในเรื่องเนี้ย เยอะมันมันรู้สึกมันมีลุ้นอะคือเราดูไปด้วยแล้วมันลุ้นมาว้าซูโทบาลชีอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่า มันลุ้นกว่ามันลุ้นกว่าเออแต่บ้านเรา ผมบอกตรงๆนะ เอออย่างบอบูภาคเงี้ย ผม ผมก็จะหลับจะหลับอารมณ์ผมยังไงรู้ไหมบอบูภาคอ่ะ อันนี้ผมขอโทษขอโทษบอบูด้วยนะคืออารมณ์เหมือนประมาณว่า นั่งดูบอลในบ้าน นั่งกึ๊บอ่านั่งนั่งวงเหล้าอ่ะนั่งวงเหล้าแล้วกินเหล้ากัน แล้วถอดเสื้อถอดเสื้อร้อนๆใช่ไหมใส่ใส่กางเกงบอลตัวเดียวอ่ะบอลตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำพุงพุยแล้วก็นั่งถือแก้วเหล้าอยู่อ่ะแล้วก็ดูบอลไปด้วยภาคละเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะผม ไม่รู้ดิคือ คืออารมณ์ผลประมาณนั้นนะ <laughs> มันมันไม่เหมือนภาคแบบว่า อืม อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะ หาว่าผมไปว่าเขาอีกอ่ะท่านผู้ชมลองดู เอาเอาเทียบ อ่านักพากย์ไทยนะครับนักพากย์ นักพากย์นักพากย์เจลีกที่เป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นนะ เฮ้ยเวลาจังหวะลุ้นมันลุ้นจริงๆนะว้าสู้โท อ่า จะอะไรที่อะไรจะไปชี้อ่ะมันเลยชี้อะไรเงี้ย มันมันจะมันกว่าเยอะเลยมันกว่าเยอะเลย แล้วเคลีกอะผมเคยดูละผมเคยดูภาค มันมันจะมีภาคสองตัวสองเออสองคนสองคนนะนักพากย์ของของเคลีกนะของเกาหลีก็มัน ถึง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 อ่า ใน ในสนามจะไม่ค่อยมีคนนะแต่เวลามันถ่ายทอดสดมานะโอ้โหแม่งมันชิบหายเลยนะฮะ คือผมอยากให้แบบว่า นักพากย์บ้านเราอ่ะ ให้พากย์จังหวะลุ้นในเกมให้มาก ให้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะแล้วอาจจะเออจะไปเอานอกเรื่องอะไรก็แล้วแต่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะแต่ของเราอ่ะจะนอกเรื่องอ่ะสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็จะพากย์ในเกมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คืออารมณ์ประมาณนั้นนะเออนะครับมันมันจังหวะลุ้นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะแบบว่ามันจะได้อรรถรสยังดูคือดูดูอย่างที่เขาพากย์ในต่างประเทศก็ได้เราเราเราจะรู้สึกมันกว่านะ เราจะรู้สึกมันกว่าเยอะนะแล้วก็ อ่ะอย่างพากย์เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเงี้ย ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมก็คือเขาจะพากย์จังหวะเกมทั้งนั้นเลยจังหวะในเกมจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้จังหวะนี้เรียกชื่อขานชื่อนักเตะจังหวะนี้โอ้โหจังหวะสามไกโอ เขาจะเน้นเขาเรียกว่า จะเน้นน้ำหนักจะเน้นเสียงอะ เยอะมาก อ่ะท่านผู้ชมลองไปเปิดโหมดเล่นเกม พี เอส สองพันยี่สิบ ก็ได้ พี เอส สองพัน มันจะมีมันจะมีให้โหลดอ่าโหลดเสียงพากย์ ของเกาหลีญี่ปุ่นจีนก็มีแล้วก็เอ่ออังกฤษก็มี ของ ของสเปน Spanish ก็มีนะครับผม Spanish โปรตุเกสก็มี ท่านผู้ชมลองไปดูจังหวะพากย์เขานะ มันจะพากย์ลุ้นมันมากเลยสนุกมากเลยนะครับผมเออคือเราอยากจะให้แบบว่า ไม่ไม่ต้องเอาน้ำเยอะแบบว่าเอ้ยเอาจังหวะสาธยายเกี่ยวกับเรื่องประวัติเรื่องอ่าสถิตินู่นนี่นะอันนั้นเอาคุยหลังระหว่างหลังเกมก็ได้หลังพักเบรกก็ได้พักเบรกก็ได้หรือว่าหลังเกมก็ได้คุยอะไรเงี้ยเฮ้ยสถิตินั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ในเกมอ่ะในเกมฟุตบอลเราต้องการดูอรรถรสของการพากย์ก็คือว่า เราต้องดูเราอยากลุ้นจังหวะเกมตอนนี้มันเคลื่อนตัวไปยังไงอ่ะ อารมณ์นึกภาพดูว่า อ่าเหมือนสมัยก่อนที่ไม่ได้ดูบอลอ่ะที่ไม่ได้ดูที่ไม่ได้ดูภาพอ่ะแต่เขาทำไมพากย์มันพากย์ในวิทยุอ่ะ อารมณ์อย่างนั้นอ่ะคือให้คนสามารถจินให้แฟนบอลสามารถจินตนาการได้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้มันเป็นจังหวะไหนวะมาทางซ้ายมาทางขวาเฮ้ยจังหวะนี้ง้างยิงโดนบล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยจังหวะนี้ปัดออกไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหฉลับได้โอ้โห ลูกนี้แรงเกินอะไรเงี้ยลูกนี้โอ้โหโอ้โหติดใครอะไรเงี้ยมันจะ ให้มันเป็นภาพ หลับตาแล้วสามารถจินตนาการไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะนะผม เออไม่ไม่รู้จะฝากใครนะเออเอาไปไปดูนักพากย์ของของต่างประเทศแล้วกันเนาะเออ <laughs> อ่ะผมเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะมือใหม่ในเรื่องของการพากย์แต่บางทีแม่งเอ้ย บอลก็สนุกนะแต่พากย์พากย์ชวนง่วงชิบหาย <laughs> อ่ะผมอ่ะผมก็มุมมุมในของแฟนบอลนะผมก็ไม่ใช่คนพากย์เก่งอะไรหรอกแต่ส่วนใหญ่อะเวลาผมพากย์บอลผม ผมพากย์ผมพากย์ใน live stream ผมก็จะพากย์แต่จังหวะเกมจะไม่แบบว่านอกเรื่องนะอ่ะไปดูคลิปยอดวิวเยอะที่สุดของผมเนี่ย เวลาผมพากย์ พากย์ในสนามตอน ยู ยี่สิบสามอ่ะเออดูดูในนั้นก็ได้นั่นแหละเนี่ยผมพากย์ผมต้องใส่อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะนะคอแหบคอแห้งอ่ะคือมันต้องพากย์อย่างนั้นเลยนะคือมันต้องมีแพท ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ตื่นเต้นเราอย่าพากย์ให้มันง่วง เราอย่าพากย์ให้มันง่วงสิเออเราต้องพากย์ให้มันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา อันนี้ผมไม่ได้มาสอนใครนะอันนี้คือเรา เออให้มันพากย์มันกว่านี้นิดนึงอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะเราเราอยากจะดูว่าโอ้แม่งคนนี้พากย์มันน่าติดตามเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ อรรถรสในการดูบอลถ่ายทอดสดอีกอย่างหนึ่งก็คือคนพากย์นี่แหละ ดูแบบไม่มีเสียงพากย์เลยมันก็ง่วงนะเออ เออ <laughs> คือถ้าเกมสนุกสนุกมันมันอย่างเงี้ยพากย์ให้ง่วงได้นี่แม่งเฮ้ย ต้องทบทวนแล้วนะ โอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ